สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้วงลูกรักอีกวงนึงก็ comeback แล้วเธอก็น้องเบ173ตบมือแล้วน้องเบ173น้องเบ173 comeback แล้วเธอซึ่งเป็นการ comeback ที่แม่อย่างเรารู้สึกว่ารออย่างยาวนานมากมากจนไม่รู้ว่าแบบลูกๆได้ comeback หรือเปล่าพอค่ายป๊อกก็คือแบบดองศิลปินขั้นสุดขั้นสุดมากทั้งลูกสาวลูกชายคือดองแบบขั้นสุดมากในที่สุดก็เปิดโหลดองน้องเบมาเธอบอกเลยว่าการ comeback ครั้งนี้ทุกอย่างมันมีความแบบ oh my god มันไฟเผามันไฟลุกมันแบบว่าลุกลามมากเพราะอะไรปะเพราะว่าประกาศปุ๊บสักพักหนึ่งตาราง schedule ออกมา ซึ่งเป็น schedule ที่แบบโอ้โหจุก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 เร็วมากเธอห่างจุกตูดมากเลยบอกเลยว่าการ comeback นี้เป็นอะไรที่ไฟลุกไฟแลบจริงๆเธอแล้วก็ไหนๆก็น้องเบ comeback ทั้งทีแม่ก็อยากจะขายของอีกแล้วเผื่อใครเห็นคลิปภาพปกผ่านตาแล้วกดเข้ามาแบบเอ๊ะวงอะไรน้องเบ173อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้จักสมาชิกก็จะมาแนะนำสมาชิกแต่ละคนคร่าวๆกันว่าวงนี้มีใครบ้างหน้าตาเป็นยังไงบ้างเผื่อใครจะโดนตกบ้างซึ่งคอนเซปต์ภาพที่จะขึ้นมานี้ก็เป็นคอนเซปต์ A ซึ่งเป็นคอนเซปต์แรกที่น้องๆได้ปล่อยออกมาคอนเซปต์นี้ก็จะมีความแบบเขาเรียกว่ากึ่งๆความฟุ้งๆฝันๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาเริ่มสมาชิกคนแรกเลยก็คือฮันกอนจ้าต่อมาก็โดยอนจ้าโดยอนเสร็จปุ๊บเจมินจ้าเจมินเสร็จปุ๊บมูจินจ้าแล้วก็ยงซอจ้าจุนซอจ้ายูจุนจ้าโดฮาจ้าแล้วก็น้องบิดจ้าครบ9คนแล้วทุกคนน่าจะเห็นหน้าตาน้องๆแต่ละคนคร่าวๆแล้วว่ามีใครบ้างหวังว่าถ้าใครได้ดูคลิปเราเป็นคลิปแรกแล้วได้เห็นน้องเบครั้งแรกหวังว่าหน้าตาน้องๆที่ขึ้นไปข้างต้นนี้น่าจะตกใครได้หลายคนเพราะฉะนั้นก็น้องเบ comeback กับเพลงใหม่กับเพลงจอเธอมีความเป็นฉลามมากบอกเลยว่าครั้งนี้ฉลามบุกบุกแน่ๆเพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงใหม่น้องเบกันเถอะเธอมาดูดีกว่าค่ะไปเริ่มได้เลยจ้าสาธุสาธุสาธุโอ้ยขอลองขอลองลองขอแมทแมทปังปังแมทแมทปัง มาเลยมา โอ้ อะละละอะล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 ะอันนี้คือเป็น teaser ตอนแรกที่ปล่อยมา โอ้ โอ้ มีความรู้สึกว่าธีมเพลงอ๋อ ฮิปฮอปมา ตอนแรกนะจะบอกเลยป้าแอบคิดในใจบางอย่างแต่เดี๋ยวค่อยพูด อ๋อรู้สึกว่า MV จะเป็นกึ่งๆแบบว่า ใส่ CG ความเป็นการ์ตูน การ์ตูนจริงๆ ฮันกอดีโอ้ เอ๊ชิ้นนี้ก็ดีนะ มีความรู้สึกว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่า transition ดีอุ้ยแต่งหน้าน้องบิดดีมากอ่ะ อ๋อ จ้า มีความรู้สึกว่า MV เหมือน performance เบาๆ ชอบตอนที่เขาเรียกว่าย้อมภาพเป็นดำแล้วเห็นสีผมตัวเองคนของสมาชิกชัดๆอ่ะอันนั้นดีนะ อุ้ยเพิ่งเห็นถุงมือมีความเป็นเขี้ยวโอ้ว้าวว้าวโดฮา เออมา จริงๆถ้าใครได้เห็นคอนเซ็ปต์เพลงนี้จะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆอนิเมะญี่ปุ่นเบาๆ อุ้ยฮันกรดีมาก โอ้ยโดยองดีมาก เอาจริงๆป้า CG แอบแบบว่ามีความโดดมาก อุ้ยเซมินดี โอ้ โอ้ พี่ยงดีมากยงซอรอบนี้ก็คือแบบผมดำเข้มดีงามมาก โอ้ เอาจริงป้า MV คือประหยัดงบอะไรขนาดเนี้ยป๊อกเอาดีป๊อกเอาดีๆน้องๆแต่ละคนคือแบกเพลงมากค่ะตอนเนี้ย คือน้องๆแต่ละคนอะเหมือนมาช่วยกันแบกเพลงแบกท่าเต้นแบกทุกอย่างเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้ทุกคนลืมแบบ งบประมาณของ MV ที่แบบว่าน้อยจนตกใจมากๆอันเนี้ยฉันอะ บายบาบาชอบชุดนี้สุด เป็นชุดแบบว่าที่เป็นภาพโปรโมทอู้ เอาดีๆ เอาดีๆยอมเขียวอย่างนี้ได้หรอดู โอ้ยพี่ยงซอดีมากอ่ะ คือจริงๆลายเต้นสวยมากเลยนะแต่เรารู้สึกว่าอะไรปะ MV ติดจริงๆอ่ะ โอ้ยน้องบิดดีงามมาก โอ้โอ้ แต่บิวอารมณ์มากค่ะมา แต่ โอ้ เดี๋ยว จริงๆเพลงอ่ะ ใช้ได้เลยนะ อุ้ย ฮันกอนคือแบบ sex appeal สูงมาก มูจินก็คือแบบบอกเลยว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ inner ขั้นสุดใส่ bad ดูยอนลูกก็โตมาก พูดได้คำเดียวว่าเป็นสิ่งแรกที่ฉันคิดตั้งแต่ตอนดู teaser แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเธอคืออะไรปะความประหยัดงบ MV คือแบบตอนแรกคือแบบขอพรกับแบบขอเธอป๊อกขอเธอสุดท้ายก็คือป๊อกให้ฉันไม่ได้ป๊อกคือให้แค่นี้จริงๆคือเป็นการกลับมาที่รู้สึกว่าเรารอคอยน้องๆอ่ะเราก็อยากเห็นน้องๆที่แบบ complete ทุกอย่างที่แบบอลังการอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่คิดว่าแบบป๊อกจะแบบประหยัดงบได้ขนาดนี้ แล้ว CG เมื่อกี้ก็คือมีความโดดหลายซีนมากๆ และยิ่งมีฉากย้อมเขียวย้อมแดงคือแบบโอ้ดีดีคือบีบยังไงแอบคิดจะนี่คือบีบยังไง สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ช่วยแบก MV เพลงนี้เคยปะน้องเบทั้ง 9 คนช่วยแบกขั้นสุด โอ้โอ้ยคันทุกคนแบบอย่างเงี้ยช่วยกันยกแบบว่ายกขั้นสุดคือไม่ใช่น้องเบนะ เพลงลายเต้นต่างๆ คือช่วยกันแบก MV อ่ะเพื่อให้ทุกคนโฟกัสกับท่าเต้นต่างๆ มีเพลงต่างๆ ที่มีความมัน หรือว่าหน้าตาน้องแต่ละคนที่มีความดุดันแล้วพยายามแบบว่าใส่ความเป็น charisma ขั้นสุดมากๆ เท่านั้นจริงๆนี่คือสิ่งดีงามของเพลงนี้คือน้องเบทั้ง 9 คน ส่วน MV และ CG ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือคิดว่าป๊อกน่าจะพลาดอะไรบางอย่างเธอ รู้สึกว่าแบบแอบนอยนิดนึงเรื่อง MV แต่คิดว่าอะไรป่ะ แค่ได้เห็นหน้าน้องเบ comeback แค่เนี้ยแม่ใจแม่เนี่ย ก็เริ่มแบบเออฟูบ้างแล้วอะที่ค่ายจะไม่ดองมากกว่านี้เพราะตอนนี้จะบอกเลยป่ะเรารู้สึกถึงในใจว่าเราก็ไม่รู้ได้ว่าหลังจากเนี้ยจะได้เห็นน้องเบ comeback ต่ออีกหรือเปล่า เพราะว่าเลยว่ามันมีความในใจบางอย่างที่รู้สึกแบบตุ๊บตุ๊บตบตอมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นดังหวังของป๊อก เราก็ไม่รู้ว่าป๊อกจะคิดยังไงแต่ขอร้องเธออย่าดองเด็กไปมากกว่านี้เลย เอาจริงๆป้าไม่ว่าจะเป็นน้องเบหรือว่าวงพี่สาวไดอาอย่างเงี้ยขอร้องให้เด็กได้แบบเฉิดฉายความสามารถ ความอลังการของความเป็นศิลปินขึ้นมาเถอะนะ ขอร้องล่ะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็หวังว่า อยากให้ทุกคนมาช่วยกัน support น้องเบจริง ๆ เธอทั้ง 9 คนคือแบบ งานดีทั้งลายเต้นทั้งหน้าตาต่างๆ คือดีจริง ๆ เธอ แล้วรอบนี้เพลงก็ออกแนวแบบ dance กระจายมันขั้นสุดติด MV ถ้า MV ดีกว่านี้นะ เพลงนี้ก็อีกเพลงหนึ่งที่แบบว่ามันจะบิวอารมณ์ให้แบบสนุกมากยิ่งขึ้น ถ้า MV มี story หรือเนื้อเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแอบติดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเธอ น้องเบมาเราก็มา support กันให้เต็มที่มาปั่นเพลงจอกันเถอะมาปั่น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 ให้เพลงฉลามเพลงเนี้ยบุกเข้ามาในชาร์ตเพลง ตีหัวคนเกาตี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 ให้ทุกคนรู้จักน้องเบมากยิ่งขึ้นนอกจากเพลงนี้แล้วเพลงในบั้มเพลงอื่นเราไปดู sample เพลงมาบอกเลยว่าหลาย ๆ เพลงในบั้มกู๊ดมากดีมาก เพราะฉะนั้นก็หาฟังเลย แล้วจะมีเพลงหนึ่งในบั้มเป็นเพลงที่ 2 เป็นเหมือนแบบ feeling part ต่อเหมือน사랑한다เพลงครั้งที่แล้วมากๆ แล้วก็มีเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าๆหน่อย เพราะเพราะพิงหูทองคำเลยเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากวงน้องเบอีกรอบหนึ่งเธอเข้า YouTube search เลยเบ173 กับเพลงจอ เพลงสามครั้งนี้ต้องบุกแม่แม่เกาหลี ต้องตกคนอินเตอร์ ตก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 ด้วยเธอสาธุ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 เธอ เพราะฉะนั้นก็เรามาจับมือ support น้องเบด้วยกันเถอะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช่อง Make MYDIEW เธอและคลิปหน้าเจสันเพลงอะไรหรือจะทายเพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย